สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ช่อง Srrha มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นำคุณผู้ฟังไปพบกับ เรื่องราวของพระมเหสีในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ค่ะ นั่นคือพระนางเธอลักษมีลาวัณ พระมเหสีผู้โดดเดี่ยวที่ถูกฆาตกรรมเมื่อปีพ.ศ. 2504 ค่ะคุณผู้ฟัง พระนางเธอลักษมีลาวัณประสูติเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม พ.ศ. 2442 ณ วังวรวรรณ ตำบลแพร่งนารา จังหวัดพระนคร พระนามเดิมคือหม่อมเจ้าวันพิมลวรวรรณ เป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์กับหม่อมหลวงตาดวรวรรณ ซึ่งมีราชสกุลเดิมคือมนตรีกุล ซึ่งพระนางเธอรัศมีลาวัณก็มีศักดิ์เป็นเหลนของเจ้าจอมมารดาเขียนในรัชกาลที่ 4 ค่ะ ซึ่งเจ้าจอมมารดาเขียนก็เป็นมารดาของกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์นะคะ พระนางเธอรัศมีลาวัณมีพระนามเรียกกันในหมู่พระญาติว่าท่านหญิงติ๋ว ทั้งนี้พระองค์ได้รับการเลี้ยงดูและอบรมจากเจ้าจอมมารดาเขียนผู้เป็นย่ามาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ต่อมาได้เสด็จไปประทับอยู่กับสมเด็จพระปิตุฉาเจ้าสุกุมารมารสี พระอัครราชเทวี พระองค์ได้รับการศึกษาและก็มีวิถีชีวิตเยี่ยงสตรีสมัยใหม่ค่ะคุณผู้ฟัง ทรงมีความคิดอ่านอิสระเสรี ซึ่งพระบิดาเป็นผู้ที่มีความสามารถ มีความรู้และก็ความคิดที่กว้างไกลทันสมัย แม้กระทั่งการอบรมเลี้ยงดูพระโอรสธิดา ก็ทรงให้ได้รับการศึกษาแบบสมัยใหม่ ไม่เข้มงวดดังการประพฤติปฏิบัติอย่างกุลสตรีโบราณ ทำให้เหล่าพระธิดาในกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ มีความคิดกว้างขวางและกล้าที่จะแสดงออกในวัดปฏิบัติ ผิดแผกแตกต่างจากสตรีส่วนใหญ่ในสมัยนั้นนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกรอบของประเพณีโบราณค่ะคุณผู้ฟัง หม่อมเจ้าวันพิมลตรงเปิดพระองค์อยู่ในสังคมชั้นสูงที่มีกิจกรรมต่างๆเพื่อสังคมและก็ความบันเทิง ทำให้หลายคนต่างมองเห็นภาพความสนุกสดใสของบรรดาพระธิดาในกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ได้ไม่ยากนัก ซึ่งในเรื่องนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ทรงเล่าไว้ในเกิดวังปารุษตอนหนึ่งว่า ไม่มีผู้หญิงคนไทยครอบครัวใดที่จะช่างคุยสนุกสนานเท่าองค์หญิงตระกูลวรวรรณเท่าที่ข้าพเจ้าเคยรู้จักพบมา หม่อมเจ้าวรรณพิมลหรือพระนางเธอลักษมีลาวัณได้ทรงพบกับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นครั้งแรก ที่ห้องทรงไพ่บริดในงานประกวดภาพเขียนณโรงละครวังพญาไทซึ่งนับเป็นงานชุมนุมของพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งผู้ใหญ่และก็หนุ่มสาว ในงานนี้บรรดาท่านหญิงทั้งหลายของราชสกุลวรวรรณก็ได้เสด็จมาในงานหลายองค์ ซึ่งรวมไปถึงหม่อมเจ้าวันวิมล ต่อมาก็คือพระองค์เจ้าวัลภาเทวีค่ะ ซึ่งต่อมาก็คือพระองค์เจ้าวัลภาเทวี ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างมาก หลังจากที่ทรงพบปะกับเหล่าท่านหญิงจากตระกูลวรวรรณไม่กี่วัน พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้โปรดเกล้าพระราชทานนามใหม่ให้พระธิดาทั้งหลาย ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าวรวรรณากร กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ดังนี้ค่ะ หม่อมเจ้าวันวิมลได้รับพระราชทานนามใหม่ว่าหม่อมเจ้าวัลภาเทวี หม่อมเจ้าวิมลวรรณได้รับพระราชทานนามว่าหม่อมเจ้าวันนีศรีสมร หม่อมเจ้าพิมลวรรณได้รับพระราชทานนามว่าหม่อมเจ้านันทนามารสี หม่อมเจ้าวรรณพิมลได้รับพระราชทานนามว่าหม่อมเจ้าลักษมีลาวัณ หม่อมเจ้าวัลลีวรินทร์ได้รับพระราชทานนามใหม่ว่าหม่อมเจ้าศรีสะอางนฤมล และในการต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้ทรงสถาปนาหม่อมเจ้าวัลภาเทวี ขึ้นเป็นพระวรกัญญาประธานพระองค์เจ้าวัลภาเทวี ในฐานะพระคู่มั่น แต่ก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องถอนมั่นนะคะคุณผู้ฟัง ขอเล่าเรื่องของการมั่นนิดนึงนะคะคุณผู้ฟัง ตอนนั้นพระวรกัญญาประธานพระองค์เจ้าวัลภาเทวีเนี่ยนะคะ มีพระชนพรรษา 28 ปี ส่วนพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระชนมพรรษา 40 พรรษานะคะ หลังการถอนมั่นแล้วพระเจ้าอยู่หัวได้ให้เหตุผลไว้ว่าเพราะพระราชอัธยาศัยไม่ต้องกันนะคะ แล้วก็พระองค์เจ้าวรภาเทวีได้ถูกจำสนมกับคุณผู้ฟัง ซึ่งพระองค์ท่านถูกจำสนมในพระบรมมหาราชวังตลอดรัชกาลที่ 6 เลยนะคะ แต่ภายหลังพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ได้มีพระบรมราชโองการให้ปลดปล่อยพระองค์ออกจากพระบรมมหาราชวัง ขณะที่พระองค์มีพระชันษา 33 ปีค่ะ หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงถอนมั่นกับพระวรกัญญาประธานเพียงไม่กี่เดือน ก็ทรงสถาปนาหม่อมเจ้าลักษมีลาวัณขึ้นเป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าลักษมีลาวัณ พร้อมกับทรงมั่นและมีพระราชวินิจฉัยว่าจะทรงทำการราชาภิเษกสมรสด้วย แต่หลังจากการเฉลิมพระยศเป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าลักษมีลาวัณได้เพียง1 เดือน 19 วัน พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ทรงอภิเษกสมรสกับพระสุจริตสุดา พระธิดาของเจ้าพระยาสุธรรมมนตรี พระองค์ทรงตัดสินพระราชหฤทัยแยกกันอยู่กับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าลักษมีลาวัณ ทั้งที่ยังมิทันได้อภิเษกสมรสกัน จากนั้นไม่นานพระองค์เจ้าลักษมีลาวัณก็ได้รับการโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นเป็นพระนางเธอลักษมีลาวัณ ซึ่งถือเป็นการปลอบพระทัยและดำรงไว้ซึ่งสัญญาที่จะทรงเลี้ยงให้เที่ยงตรง ดังบทกลอนที่พระนางเธอได้นิพนธ์ไว้เมื่อครั้งทรงรับมั่นค่ะคุณผู้ฟัง หลังจากนั้นพระนางเธอลักษมีลาวัณจึงตัดสินพระทัยที่จะแยกพระตำหนักไปประทับอยู่ห่างจากเจ้าพี่เจ้าน้อง ทรงประทับอยู่อย่างสันโดษ และเพื่อเลี่ยงความเงียบเหงา พระนางจึงทุ่มเทไปกับงานพระนิพนธ์และการเขียนบทละคร และการรื้อฟื้นคณะละครปรีดาลัยของพระบิดา ทรงใช้เวลาที่มีอยู่ในการประพันธ์นวนิยาย ร้อยกรอง และบทละครจำนวนมาก โดยใช้นามปากกาว่าปัทมะ วันพิมล และทรงพระนิพนธ์บทกวี นวนิยายหลายเรื่อง เช่น ชีวิตหวาม เรือนใจที่ไร้ค่า ยั่วรัก โชคเชื่อมชีวิต ภัยรักจากจันจรา และเสื่อมเสียงสาบ จนพระองค์ล่วงเข้าสู่วัยชรา พระนางเธอลักษมีลาวัณก็ทรงมีพระอารมณ์หงุดหงิดง่ายไม่คงที่ตามวัย แต่ยังทรงช่างตรัสเล่าเรื่องต่างๆประทานแก่ผู้ที่ไปเฝ้าเสมอ ในบางครั้งทรงเล่าถึงเรื่องราวร้ายๆที่เข้ามาสู่พระชนชีพ ที่ประทับอยู่อย่างสันโดษก็ด้วยเหตุผลยังไม่เคยต้องพระทัยหรือยังไม่ถูกใจข้ารับใช้คนใด ใครมาอยู่พักเดียวเมื่อทำไม่ดีก็ถูกพระนางไล่ออกไป เป็นเช่นนี้จนไม่มีใครกล้าเข้าหา โดยได้ทรงบรรยายไว้เป็นคำกรอนพิมพ์แจกในวันฉลองพระชนมายุครบ 60 พรรษาเมื่อปีพ.ศ. 2502 ความว่า
ตัวคนเดียวโดดเดี่ยวอยู่เปล่าเปลี่ยว ไม่มีบ่าวโจษจันฉันกริ้วเหว ขืนมีบ่าวเข้ามามันตอแย ยั่วยุแหย่ยุ่งขโมยโอยรำคาญ บ้างเข้ามาทำท่าเป็นบ้างั่ง เรียกจะสั่งทำใดไม่ขอขาน สั่งอย่างโน้นอย่างนี้เลี่ยงลี้งาน ใช้ฉันพานเป็นดังนี้ทุกวี่วัน พอไล่มาใหม่อยู่ไม่ช้า แรกทำดีเด่นเป็นขยัน พอใช้เพลินไม่เกิน15 วัน คนขยันโกงยับเห็นกับตา เบื่อเต็มทนเบื่อคนสุดทนสู้ เลยยอมอยู่ผู้เดียวเลิกเที่ยวหา มีคนใช้ประสาทเสียเพลียอุรา เราว่าข่มเหงเพลงทารุณ
จนกระทั่งวันที่ 29 สิงหาคม พ.ศ. 2504 นายแสงหรือเสงี่ยมหอมจันทร์กับนายวิรัตหรือเจริญกาญจนาภัย อดีตคนสวนที่ถูกพระนางลักษมีลาวัณไล่ออกไป ได้เคยเห็นว่าพระนางเธอทรงเป็นเพียงเจ้านายสตรีทั้งยังชราและก็อาศัยเพียงลำพัง กับทั้งเคยสังเกตว่าในตู้ชั้นล่างพระตำหนักลักษมีวิลาสมีเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เข้าใจว่าเป็นของมีราคา ทั้งสองจึงกลับเข้ามายังพระตำหนักลักษมีวิลาส ทั้งคู่ได้ลอบทำร้ายพระนางจนสิ้นพระชนม์ ซึ่งจากลำดับเหตุการณ์การบันทึกไว้นะคะ บันทึกไว้ว่าเมื่อวันที่ 18 มีนาคม พ.ศ. 2504 พระนางเธอลักษมีลาวัณเสด็จพระดำเนินไปทรงร่วมงานกุศลของมูลนิธิสตรีภาคพื้นแปซิฟิก นำโดยหม่อมในพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าวรวรรณไวยทยากร กรมหมื่นนราธิปพงศ์ประพันธ์ พระเชษฐา โดยมีชื่องานว่างานเมตตาบันเทิงรื่นฤดี ซึ่งขอพระราชทานพระอนุญาตจัดขึ้นที่วังรื่นฤดีของพระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวี และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี โดยมีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเสด็จเป็นองค์ประธานในงาน ซึ่งก็เป็นพระกรณียกิจครั้งสุดท้ายของพระนางเธอลักษมีลาวัณค่ะคุณผู้ฟัง และบันทึกในวันที่ 2 กันยายน พ.ศ. 2504 ได้บันทึกไว้ว่าพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวรวรรณไวยทยากร กรมหมื่นนราธิปพงศ์ประพันธ์ พระเชษฐาต่างพระมารดาของพระนางเธอ ทั้งยังเป็นรองนายกรัฐมนตรีขณะนั้น ได้รับโทรศัพท์จากนางสาวแน่งน้อยแย้มสิริ นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อดีตข้าในพระองค์ของพระนางเธอ ในเวลา 15.30 น.ว่าเธอกับมารดาไปกดกริ่งและโทรศัพท์เข้าไปยังวังรัศมีวิลาส แต่ไม่มีใครตอบรับหรือรับสายกลัวว่าจะมีเหตุร้าย พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวันไวยทยากร กรมหมื่นนราธิปพงศ์ประพันธ์จึงเสด็จโดยรถยนต์พระที่นั่งส่วนพระองค์ไปยังวังรัศมีวิลาส ก็เสด็จขึ้นชั้นบนพร้อมตรัสเรียกพระกนิษฐาตลอดเวลา เมื่อเสด็จถึงห้องพระบรรทมพบว่าเครื่องฉลองพระองค์และพระราชทรัพย์ในห้องถูกรื้อกระจาย พอเสด็จลงมาด้านล่างก็ได้กลิ่นเหม็นคละคลุ้งขึ้นมา เมื่อทรงตรวจดูก็พบพระศพของพระนางเธอลักษมีลาวัณอยู่บริเวณข้างโรงรถ จากนั้นจึงทรงโทรศัพท์แจ้งตำรวจสน.พญาไทเพื่อให้มาชันสูตรพระศพ เมื่อเสด็จไปที่ด้านหลังวังก็ทรงพบกระเป๋าทรงของพระนางเธอทิ้งอยู่ เมื่อตรวจสอบก็พบเงินสดจำนวนหนึ่งและปืนพกขนาดเล็กได้หายไป เหล่าพระราชวงศ์พระอนุวงศ์เมื่อทราบข่าวก็ทรงเสด็จรุดมาเฝ้าพระศพที่วังลักษมีวิลาส วันที่ 3 กันยายน 2504 เคลื่อนพระศพจากวังรัศมีวิลาสไปยังโรงพยาบาลตำรวจเพื่อทำการชันสูตรพระศพ โดยมีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวันทวัยยากรกรมหมื่นนราธิปพงศ์ประพันธ์ทรงเป็นประธานและมีตำรวจ 30 นายรักษาความปลอดภัยรอบโรงพยาบาลตำรวจมิให้ผู้ใดเข้าใกล้พระศพได้ ซึ่งแพทย์ได้วินิจฉัยว่าพระนางเธอสิ้นพระชนม์มาแล้วไม่ต่ำกว่า 3 วัน วันที่ 4 กันยายน พ.ศ. 2504 เคลื่อนพระศพพระนางรัศมีลาวัณสู่วัดมกุฏกษัตริยาราม โดยเชิญพระศพประดิษฐานในพระโกศกุดั่นน้อย ประดิษฐานที่ศาลามรุตพงศ์ ภายใต้ฉัตรหมวดทอง 5 ชั้น รายล้อมด้วยอภิรุมชุมสายฉัตรบังแทรกบังศูนย์พัดโบก โดยมีพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวันไวยทยากร กรมหมื่นนราธิปพงศ์ประพันธ์เป็นองค์ประธานในการพระราชทานน้ำสรงพระศพ ภายหลังผู้ต้องหาทั้งสองถูกจับได้และถูกพิพากษาให้ประหารชีวิต แต่ทั้งสองได้รับสารภาพ จึงได้รับการหย่อนโทษ1 ใน 3 ก็คือให้จำคุกตลอดชีวิต เพื่อมิให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไป โดยพระนางเธอเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นพระองค์เจ้า สำนักพระราชวัง จึงมีประกาศเรื่องพระนางเธอลักษมีลาวัณในรัชกาลที่ 6 สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 3 กันยายน พ.ศ. 2504 คุณผู้ชมคุณผู้ฟังจะเห็นว่าท่ามกลางความเจริญที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง อนุสรณ์เรื่องความรัก ความอาภัพ ความทรงจำต่อพระองค์ ก็จะเริ่มเลือนหายไปตามกาลเวลา ภายหลังจากที่สิ้นพระชนม์ของพระนางเธอลักษมีลาวัณ วังรัศมีวิลาสก็ได้ถูกทิ้งร้างว่างเปล่าอยู่นานหลายปี จนต่อมามีการเจรจาขอซื้อที่ดินผืนนี้จากคริสตจักรแบปติสต์ จนตอนนี้วังรัศมีวิลาสก็ได้กลายเป็นคริสตจักรนิมิตใหม่แล้วค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งตั้งอยู่บริเวณสี่แยกพญาไทในปัจจุบัน คุณผู้ฟังจะเห็นว่าชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ คงไม่มีใครรู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในภายหน้า ก็ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก variety ที่นี่ .com Wikipedia ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ